สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม
วันนี้เราก็มาอัดคลิปส่งท้ายปีนะครับให้กับนักลงทุนก็อยู่กับผมน้องตั๊กแล้วก็พี่อั๋นพี่ตั้มครับ ชาวมิติหุ้นก็เตรียมตัวสวัสดีปีใหม่กับนักลงทุน ในปีนี้ก็มีเรื่องราวมากมายเนาะ
เอ้ยวันนี้มันมาแล้วได้ไหวตาย
เรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้น
ไล่เรียงกันมาตั้งแต่ต้นปีดีไหมคะ มีอะไรบ้างนะ
มีอะไรบ้างครับคุณตั้มต้นปีที่ผ่านมาเอาเรื่องแบบว่าร้อนแรงไฟลุกไหม้
โปรไฟไหม้เลยนะเราต้องให้กับคุณทำเลยนะคุณตั๊กคุณอัน
ท่วม ค่ะ
นะเรื่องขึ้นภาษีเอ้ยนะเรียกภาษี tariff
ทาริฟ
ทาลี
ใช่ไหมโหป่วนไปทั่วโลกและบ้านเรา
ทำป่วนโลกนะคะ
อัตราภาษีนี่พุ่งปี๊ดไป100 กว่าเปอร์เซ็นต์ทำได้ไงอ่ะมีที่นี่ที่เดียวนะ บังคับให้กับไม่รู้กี่ประเทศเลย บ้านเราก็สงอกสงแงกตามดัชนีหุ้นไทยเราก็เลยร่วงคุณตั๊กคุณอัน
หลุดไปที่เท่าไหร่คะคุณตั้ม
รวมไปเท่าไหร่ฮะ
ร่วงไปนี่โอ้โหหลุดเกือบหลุดพันจุดอะอยู่ที่1050นะ1050นะถ้าจำไม่ผิดลองไป record ดูอีกที
1050
ใช่
เกือบหลุดพันจุด
แล้วตอนนี้
ตอนนี้เหรอถือว่าฟื้นหรือยังไม่แน่ใจนะแต่แค่ว่ามันก็
ก็ฟื้นนะ1,200 1,250กว่าๆก็โอเคอยู่นะ
เริ่มเห็นสัญญาณคือตอนไหนรู้ป่ะช่วงประมาณเดือน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ดูพูดไปใช่ไหม
ดูโพยดูโพยดูโพยเดือนสิงหา
เดือนสิงหา มีหุ้น resume trade ตัวจะเรียกตัวใหม่ไหมตัวแม่ตัว top
ตัวแม่เลยนะ ตัวท็อปตัวท็อปตัวตึงตัวตึง
ตัวตึง Market Cap ก็
ตัวตึงของวงการการบินเรา
ใช่
ก็คือ
ก็การบินไทย
ไทย
รักคุณเท่าฟ้า
ใช่เขาเปลี่ยนคำ wording ใหม่นะ
เขาไม่ใช่ป้าม่วงแล้วนะคะเขาจะเป็นน้องไวโอเลต
เขาไม่ใช่ป้าม่วง
ไวโอเลต
นะก็ดูสดใสเฟชชี่
ก็มาสร้างสีสันให้กับตลาดหุ้นช่วงนั้นใช่ไหมคะ
ถูกแล้วก็ไม่สร้างไม่นะไม่ทำให้ไม่ผิดหวังเหมือนกันนะให้กับนักลงทุนเพราะว่า
ยังไงตอนแรก
วันแรกที่เข้ามาเทรด
เปิดปั๊บ
ติดปุ๊บ
หุ้ นพุ่งไปนะของเฉพาะการบินไทยนะไม่ใช่ทั้งหมดนะ100 กว่าเปอร์เซ็นต์
เป็นการ reborn เนาะคุณตั้มเนาะ
นะ ทะลุ10 บาท
เป็นการรีกลับมาเนาะ
ใช่ไหม
นี่ยังไม่พูดถึงน้องใหม่นะที่แบบว่าอาบโชคเลยนะ
จะเริ่มเลยไหมเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาการบินไทยก่อน
IPO น้องใหม่เลย
ให้การบินไทยเขานิดนึงอะยังไงนะ
นะมันก็เลยสร้างสีสันให้กับนักลงทุนนักลงทุนก็เหมือนเริ่มความเชื่อมั่นดัชนีหุ้นไทยแล้วก็เลยเริ่มไต่ระดับขึ้นไปนะครับจากที่เกือบจะหลุดซะแล้วนะครับก็กลับขึ้นมาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะคุณตั๊กว่ายังไงนะช่วงไหนนะ
ก็ช่วง
timing นั้นเลยใช่ไหมคะ
ต่อกันเลยไงพอของคุณตั้มการบินไทยเข้าปั๊บ
รับ ค่ะ
สิงหา
สิงหาช่วงปลายเดือนสิงหาคุณอุ๊งอิงก็โบกมือ
อันนี้สิง
bye bye แล้วก็ได้ เสี่ยหนูมา
เสียหนู
ต้นกันยา
เท่ากับปีที่แล้วกับปีนี้เรามีนายกรัฐมนตรีปีละ2
ใช่ไหม
คน นั่งเป็นเก้าอี้อบต
เปลี่ยนเร็วเปลี่ยนแปลงยิ่งกว่า
นั่งนานไม่ดีเขาว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมว่ารีบนั่งรีบลุกก็เลยเป็นออฟฟิศซินโดรม
ใช่ไหม เริ่มเปลี่ยน
ไม่ใช่เก้าอี้ดนตรีใช่ไหมคะ
กลายเป็นว่าเราได้นายก2คนสำหรับปีนี้
ก็ดีนะได้แบบวิสัยทัศน์ใหม่ๆ
นายกรัฐมนตรีใช่ไหมอันเนี้ย
แล้ว
แต่คุณเสี่ยหนูมาพร้อมกับความเชื่อมั่นนะเขาดึงทั้งคุณสุบัจจีและคุณเอกนิติซึ่งเป็นดึงจากแบบว่าเป็นโฉมใหม่ของรัฐมนตรีแล้วก็เรียกความเชื่อมั่นได้ ไหม
Quick Big Win
ถูกต้องนโยบายนี้
ก็มาสร้างความเชื่อมั่น
ซึ่งคุณเอกนิตินี่ก็มาร่วมงานสัมมนาของเราด้วย
ของเราล่าสุดนะก็สร้างอะไรนะเขาเรียกมาฉายวิสัยทัศน์ใช่ไหมคุณอันเนาะ
โอ้โหปรากฏการณ์ คือไม่ใช่มาแค่คุณเอกนิตินะคะท่านนะใครถ้าใคร
ท่านนายก
ทราบกันดีนะคะปีนี้แหละปี68เนี่ยนะคะเรานิติหุ้นเนี่ยร่วมกับ
ตั้ง
The Better นะคะเราจัดสัมมนาใหญ่มากยิ่งใหญ่อลังการเชิญท่านนายกมาพูดนะคะคุณอนุทินแล้วก็ไม่พอนะคะมีคุณเอกนิติ
ใช่ ใช่
รัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพิพัฒน์ใช่ไหม
ครับ
ใช่
คะ
คมนาคม
คมนาคม
นะแล้วก็ผู้จัดการตลาดทรัพย์ก็มาด้วยค
พร้อมุกับดร.ก้องเกียรติ
ณอัสเดช และกูรูเนาะตลาดทุน
โอ้โห แขกที่มาในงานนี้แบบปรบมือชื่นชมว่าโอ้โหงานแบบยิ่งใหญ่แล้วมีแต่ข้อมูลดีๆในนั้นให้มาให้กับผู้ที่ร่วมงานมากเป็น dinner talk ที่
อลังการอลังการมากเลยนะ
ใช่เพราะหลังจากงานเราท่านนายกปิด ไม่ไปร่วมงานใครที่ไหนอีกแล้ว
พอยุบสภา ตอนนี้ก็เป็นรักษาการมาก่อน
คุณตั๊ก
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนยุบสภานะหุ้นไทยในช่วงนั้นก็ไต่ระดับขึ้นไปนะ
ปีหน้าเราก็จะได้นายกใหม่อีก
ใช่
พีคอยู่ประมาณ 1,350 ปัจจุบันเรายังไม่พูดถึงเนาะเอาช่วงพีคก่อน
ปัจจุบันเราก็ใกล้ไงใกล้ขาดอีก50เราก็จะแตะ 1,300
ต่อกันแบบเป็นผักในตลาดเลยนะคะ50นะคะ
ฮะแต่ต้นปีมีคนบอกว่าจะถึง
นิดหน่อย
1,400 น่าจะรอไปก่อน
ปีหน้าจะเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่ของปีนี้จบหรือยังคะ
ปีนี้ก็ถือว่า
ประเด็นร้อนมีอะไรอีก
ประเด็นร้อนอีกอันนึงในส่วนของประเด็นลบเนาะก็คือทางหุ้น
คุณตั๊กคุณตั้ม
JKN นะ
สิ้นสุดละสิ้นสุดทางเลื่อนกับตลาดหลักทรัพย์แล้วนะคะ
ถู กต้อง นะมาเร็วไปเร็วเหมือนกันนะ
ณวันนี้ที่เราเผยแพร่คลิปเนี่ย
ครับ
ได้ออกเพิกถอนตลาดหลักทรัพย์เพิกถอน JKN ออกจากตลาดหลักทรัพย์แล้วนะคะ
นะ
ก็ถอนออกจากตลาดส่วนเจ้าของก็ออกประเทศ
โอ้
ตามนั้น
มีหินเพิ่ม
เงินเส้นทางเงินก็ไปตามกันแล้วกันนะเพราะว่าไปอยู่ต่างประเทศกันหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น
ก็เป็นเรื่องแย่ๆที่ผ่านมาในช่วงปีนี้
ถูก
หุ้น IPO ไหมคะหุ้น IPO หน่อยฮะแตะหน่อยไหมมีหุ้น
มีอะไรไหมโดน
มีรอดไหมมีรอด
โอ้
หุ้นในพลเรือนจากคุณอันมีไหม
สัก
โหที่
ที่จำได้ถ้าเขาจดจำ
ถ้าแบบบวกแรงที่สุดนี่ก็ต้องน่าจะเป็นไลโอนะคะ
โอ้พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มนะคะพี่หนวง
พี่หน่วงพี่หน่วง
พี่หน่วง
ของเรานะคะแล้วก็นะแต่ก็มีกูรูก็บอกว่ายาสระผมอ่ะมันจะ
มันก็มีอยู่ทั่วไป
มีอยู่ทั่วไป
นะ
ราคาก็สะท้อนกับความคิดเห็นของนักลงทุนไปนะคะณวันนี้แต่ก็มีหุ้นที่ร้อนต่ำจองก็มีนะคะเปิดมาก็ต่ำ
ใช่
อยากจะใช้ว่าก็มีครับคุณอัน
จอง เขาใช้ว่า
โอ้เลือดอาบ
เอาเรื่องสะอาด
น้ำเต็มกะละมังเลย
จนไป
จนล่าสุดตลาดหลักทรัพย์กับกลต.ยังต้องออกมาหาวิธี ปรับใหม่ว่าจะทำยังไงกับหุ้น IPO เนี่ยราคาประเมินสูงไปไหมยังไง
ใช่
แต่ไม่ได้ว่าผมได้ยินคนเขากระซิบมาตอนนี้นักลงทุนไทยเล่นหุ้น IPO เหมือนเล่นหวย
อ่า
แทงปั๊บไม่ถูกถอน ถ้าถูกครับกำไรก็ถอนถอนอยู่ดีไงก็ถอน
อืม คุณเหยียบย่ำมาเปรียบเทียบหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เราอย่าง
เออ
ได้ยินเขามาได้ยินเขาพูดมา
นั้นได้ยังไง เออ
ใช่ไหม
แต่ตอนนี้ก็จะมีการปรับหลักเกณฑ์ใหม่เพื่อให้มันมีความเหมาะสมมากขึ้นเพราะตอนนี้ก็กลัวว่าเดี๋ยวน้องใหม่ๆจะหนีไปเพื่อนบ้านกันทั้งหมด
อืม ใช่ไหมอืม
ตลาดเพื่อนบ้านตลาดต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
น่ากังวลซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวคาดว่าเนี่ยต้นปีหน้าเนี่ยจะได้เห็นแน่นอนว่า reaction ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยซึ่งถ้าอัศเดชเนอะพี่กวางเราก็ทำงานเต็ม
อืม ใช่
ใช่
ที่นะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าต้องเร่งนะคะเพราะไม่งั้นนักลงทุนก็จะหนีไปลงทุนหุ้นต่างประเทศแล้วหุ้นต่างประเทศเนี่ยมาเคาะหน้าประตูถึงหน้าบ้านผ่านการลงทุน DR ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าตลาดหลักทรัพย์ก็เปิดช่องทางให้ลงทุนได้มีการลงทุนที่หลากหลายนะคะผ่าน
จริง
DR อะไรเงี้ยแต่
อืม
หุ้นในประเทศเองก็ต้องขับเคลื่อนตัวเองนะคะต้องคุณก็ต้องสู้อ่ะ
ถูกไหม ต้องสร้างสีสันนะ
สร้างสีสันนะคะ
สร้างสีสันให้ได้นะกับบ้านเราซึ่งตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้ก็ธีมปันผล
อ่าใช่ค่ะ
นะ ซึ่งถ้าไปดูจริงๆตอนนี้มันก็น่าสนใจหลายๆกลุ่มเหมือนกันทั้งกลุ่มแบงก์กลุ่มหลายตัวเลยนะเนาะแล้วก็ธีมเรื่องของ Data Center มีไหมคุณอัน
มาแรงเหมือนกันนะคะ
อืม
Data Center นะคะก็
อืม
มันก็จะเป็น Mega Trend นะคะก็ต้องคอยดูนะคะเพราะว่าหุ้นไหนเนี่ยที่เกาะกระแสกับ Data Center ก็จะได้รับความสนใจจากนักลงทุนนะคะ
ใช่ปีหน้าว่าไงดี
ก่อนไปปีหน้าอีกอันหนึ่งที่ยังว่ายังไม่พลาดไม่ได้ราคา
อ่า
ทอง
ทองคุณตั๊ก
อ่าทอง
ปีนี้ก็ถือว่าเต็มที่ครับสวิงกันแบบ
เออ
โอ้โหจริง
สนุกสนานขึ้นลงปั่นป่วนเลยขึ้นไปสูงสุดนู่นทองคำแท่งบาทละ 67,400 บาทเมื่อช่วงเดือนตุลา
โอ้โห
ก็ถือว่าปีนี้ก็รุนแรงพอสมควรกับราคาทองส่วนปีหน้ากูรูก็ยังคงบอกว่า
อืม
ย่อตัวในช่วงนี้แล้วเดี๋ยวระยะยาวก็จะขึ้นไปอีก
อืมอืม
ก็ดักจังหวะเข้าออกกันดีๆ
ทองมันก็
ใครที่ไม่แม่นก็แนะนำว่าซื้อเป็นแท่งไปเลย
ทำไงดี แท่งไปนะ
ใช่ลงทุนหน่อย5 บาท10 บาท
แท่งเหมือนแบบซื้อเหมือนผักเลยเนาะแท่งหนึ่งเดียวมันกี่บาทวะคุณ
แต่ตอนนี้ผมก็พอมีอยู่ตอนนี้ผมก็พอมีอยู่
มีอะไร
ทองม้วน
เดา
ได้แค่ทองม้วนตอนนี้
<laughs> ดีนะที่แต่งงานแล้วใช่ไหมคุณตั๊กไม่งั้นได้ไปขอสาวนี่
แต่งงานแล้วไม่งั้ นตายแม่ยายขอทอง3 บาทตายแน่ตายแน่
ก็เป็นปัญหาของคนที่จะมีชีวิตคู่เหมือนกันนะคุณตั๊ก
เออดีนะที่
ที่คุณครองโสด
ยังโสด
เอา Gold Future ได้ไหมเอา Gold Future ไปขอสาวได้ไหมอะไรเงี้ย
ได้ไหมล่ะ
อ้าวคุณก็ต้อง roll over นะ ไม่ใช่เอาสัญญา
ขอ Gold Future ไป
สิ้น
ลงทุนหน่อยเลยแม่ยายบอกว่าเอาเป็นกระดาษไปก่อน
สิ้นสุดสัญญา
เออ
ช่วงนี้ Gold Future ทองคำแท่งไม่ไหว
เออ คือเติมแค่10%นะคะที่เหลือก็ให้แม่ยายเติมอีก
อืม ช่วยเติมนะ
<laughs> วางมาจิ้นให้10%
ส่วนปีหน้าก็ลุ้นต่อว่าจะขยับขึ้นในช่วงย่อตัวช่วงนี้นะครับก็
อืม
พับราคาลงมาอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่า 50,000 ปลายๆ
ปีหน้าเขามองว่าจะไปเท่าไหร่นะทองอะ
น่าจะไปถึง เขาว่าน่าจะไปถึงแตะ7บาทละ 70,000 ตลาดโลกน่าจะเฉียด
70,000
โอ้โห
5,000 เหรียญต่อทอยส์ออน
อืม
อื้อหือ
ก็ต้องไปติดตามว่าจะไปถึงไหมแต่ที่ขึ้นอยู่ก็นั่นน่ะพ่อใหญ่ทำอ่ะ
นะ
ถ้าสร้างเรื่องปวดหัวอีกก็ทองคำก็มาแน่ แต่ทองมันก็ไปผูกกับราคาบาทอีกนะค่าเงินบาทตอนนี้
ตอนนี้ก็ไปป่วนเหมือนกันผู้ว่าแบงค์ชาติ
จนผู้ว่าแบงค์ชาติปัจจุบันที่แม้ท่านจะเป็นรักษาการแต่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยดร.เอกนิติกับ
อืม อืม
ผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยคุณวิทัยเนี่ยก็ เป็นเพื่อนสนิทกันก็ล่าสุดก็ออกมาตรการเนาะ3มาตรการหลักที่จะมาคุมทองคำเพื่อไม่ให้บาทมีความผันผวนมากจนเกินไปอันนี้ก็ต้องมาติดตามดูว่า reaction จะ รวดเร็วแค่ไหนเพิ่งแถลงไปเมื่อสัปดาห์นี้เอง
ค่ะ
เหมือนเป็นการประเดิมไอ้นะ รับต้อนรับน้องไหมผู้ว่าคนใหม่ไหมว่าจะเอาอยู่ไหมกับเรื่องค่าเงินเนาะ
อ่า
ซึ่งมันก็ปั่นป่วนภาคธุรกิจเหมือนกันนะ
ค่ะ
ก็แข็งไม่มากแล้วคุณตั้ม30ต้นๆเอง นี่หน่อยจะย้อนไปยุคก่อนต้มยำกุ้งนะจะ25 บาทแล้วนะ
ไม่มากแต่ก็โวยแล้วนะ <laughs> ภาคสภาอื่นก็โวยกันมานะคุณตั๊ก
ส่งออกส่งออกส่งออกจะไม่ไหวอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เออใช่
ตอนนี้ก็รีบนำเข้าก่อนแต่ไม่รู้จะนำเข้ามาทำอะไรไง
แต่ก็อาจจะดีกับหุ้นโรงไฟฟ้าป่ะเพราะมีต้นทุน
การเมือง อ๋อเออใช่
ใช่ไหมคะอ่ะงั้นปีหน้า
ปีหน้า
ปีอะไร
ปีอะไรนะคุณตั๊ก้
มาไฟม้าไฟ
ม้าไฟเหรอคุณนันไม่ใช่ม้าทองเหรอ
อ่า
ม้าไฟ
เขาบอกว่าเป็นไฟบรรลัย
เพราะเธอใส่ชุดทองมาไม่ใช่ม้าทองเหรอ
นั่ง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 เขาบอกว่า
อืม
ไม่ใช่ไฟบรรลัยกันคุณตั้มไฟมันมีหลายแบบแน่
อืม
เขาบอกว่าจะไม่เผาเขาเป็นการเผาเพื่อเกิดใหม่
โอ
อ่า
้ ทำไมไม่เป็นนกฟินิกส์อ่ะ
ก็คือ
ใช่อารมณ์เป็นนกฟินิกซ์
ความหมายคือเผาก่อน
และตอนนี้เผาหลอกเผาจริงอยู่
ใช่ไหมหรือยังไงวะ
เผาก่อน
เศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้เผาหลอกเผาจริงอยู่คุณตั้ม
เผาก่อนนะ ใช่
พูดกันมาจะ 10 ปีแล้วนะเผาจริงเผาหลอก
ไม่แน่ใจอะ เราอาจจะโดนเผาอยู่แต่เราไม่รู้ตัวนะเราร้อนอยู่
ใช่ตอนนี้ก็
นะ
แต่เนื้อต้องตัวไปนี่เกรียมกรูดมาเลย
ร้อนกันอยู่แล้วนะครับนะ
ก็กรอบเลยช่วงนี้กรอบ
แต่ก็มีต้นปีก็เรื่องของการเมืองเนาะเพราะว่ากำหนดวันเลือกตั้งแล้ว
เอาเลือกตั้งใช่ไหม
8 กุมภา
วัน ใช่
งั้นเดี๋ยวได้รู้ว่าวาเลนไทน์จะชื่นมื่นไหม
ใช่ไหม
หลังผ่านการเลือกตั้ง
เพราะว่ากู
ก็ต้องมาติดตาม
ถูกต้องเพราะกูรูพวกด้านรีเสิร์ชเขาบอกว่าช่วงก่อนเลือกตั้งเงินจะเข้ามา
เพราะว่าหลายที่ก็ตอนนี้ก็จับตาเรื่องนโยบายเศรษฐกิจ
ใช่ไหม
ของแต่ละพรรคการเมืองว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็ขั้วการเมืองจะเป็นยังไง ซึ่งก็มีหลายขั้วแต่ดูๆแล้วถ้า การเมืองบ้านเราทุกอย่างลงตัวก็ตั้งรัฐบาลได้
เออ
นายกคนที่เท่าไหร่นะ
3 2 33
34 30 33นะครับโอ้เบิ้ลเลยนะ
อุ้ย
เอ๊ะยังไงเนี่ยนะ
เล็กเบิ้ล
เบิ้ลอีกสองคนหนึ่งไหมไม่เอา
อ๋อเบิ้ลสองคน
นั่งนานๆบ้างดิ
นะ
เอ๊ะเป็นนัยยะหรือเปล่าเบิ้ลคือเบิ้ลตำแหน่งต่อหรือไงครับคุณตั้ม
ใช่นะก็เราก็หวังว่าให้ปีหน้าม้าไฟอาจจะเป็นม้าทองนะคุณนันเนาะ
อืมค่ะเผาแล้วก็เป็นทองไง
ใช่
ทองเกิดจากการเผา
คิดดีมาก
เหมือนหลอมส่วนผสมที่ไม่ดีออกไป
หลอมก่อน หลอมก่อน
คุณจะเผาอีกใช่ไหม
หลอมส่วนผสมที่ไม่ดีออกไปให้เหลือแต่ทอง
หุ้นปีหน้าเขาก็ยังมองดีไหมน่าจะไป
เขาก็มองขยับขึ้นนะคุณตั้มจาก 1,400 จุดนี้เห็น
คุณเห็น
1,400 1,400 1,400 นะ
1,400 1,400นะ
1,400นะปี67ปี68ส่วนปีหน้าปี
คุณนั้น
หลายสำนัก
69
ว่าไง
อ่ะมันจะชอบหลุดมาเนี่ย1,800อ่ะฉันแบบขอให้1,400ให้ผ่านก่อนได้ไหม
1,800เลยคุณนัน
มันมีหลายสำนักก็ชอบมาให้ความมั่นใจตัวเองอ่ะ
ใช่ นะ
ทุกปีจะมีตลอดแหละ ปีนี้จะมีไหมคนที่ให้หลุดมา 1,800
ก็รอลุ้นไหม
อืม
เพราะว่านโยบายของภาคตลาดทุนเขาก็มีอยู่หลายเรื่องนะ
ใช่ที่ต้องติดตามนะคะ
จำพัดนี่ยังไปต่อไหมเนี่ย
โอ้ก็น่าจะนะเพราะเห็นหลายบริษัทนี่เตรียมแล้วนะคะเข้าสมัครแล้วนะคะ
ใช่ไหม
แล้วก็กางแผนเลยนะว่า3ปีจะทำอะไรบ้างนะคะสำหรับจัมพัสนะคะก็ติดตามอยู่เพราะว่าเป็นความตั้งใจของตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ผู้จัดการตลาดนะคะคุณอัศเดชคงศิรินะคะ
ใช่
ก็เราก็ให้กำลังใจนะเพราะว่าเราอยู่ในภาคตลาดทุนนะคะถ้าตลาดทุนอยู่ได้เราก็อยู่ได้นะคะ
แล้วเราก็ให้กำลังใจนักลงทุนรายย่อยด้วย
ก็เป็นกำลังใจ ใช
แล้วก็ที่สำคัญฝากติดตามข้อมูลข่าวสารจาก
่ มิติหุ้นนะคะ
พวกเราใช่ไหม
ปีหน้าเรามี เรื่องราวดีๆอีกมากมายที่จะต้องมาติดตามกันและคุณจะได้ไม่พลาดไม่หลงทาง
จริงนะ กับมิติหุ้นเนาะ
แล้วเรามีกูรูท่านหนึ่งที่ให้ยังไงก็ไม่เคยพลาดแต่ตามไม่ทันแล้วก็ไปโวยอาจารย์อาจารย์ไม่บอกแต่อาจารย์บอกอาจารย์บอกทุกรอบไม่ฟังกันเอง
อ่า
นะเดี๋ยวต้องมาย้ำกับคุณทักแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะนักทุน <laughs> วันนี้ครบถ้วนไหม
ครบถ้วนนะคะ
อ๋อส่งท้ายปีหน้าก็ ช่วงนี้เนอะเสื้อทีมชาติไทยเนอะก็ให้กำลังใจ
<laughs>
แนวหน้านะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แนวหน้า
อ๋อใช่
อ๋อ
กับทหารกล้าที่อยู่ชายแดนทุกคนด้วย
ใช่
แล้วก็ติดตามได้อยู่ทุกช่องทางของเราแน่ตึ๊ดๆๆๆนี้นะค
นะครับ
ด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยขึ้นไปด้านล่างนะครับ
ะ อ่า
ใช่ นะปีหน้าเราก็จะมีอะไรใหม่ๆมาเสิร์ฟกับนักลงทุนได้อย่างต่อเนื่องนะต้องติดตามเราเข้าไว้นะครับ
ครับ
ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่กับทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัย
ใช่
ค่ะ
ขับรถขับราขึ้นรถลงเรือก็เมาไม่ขับนะจ๊ะ
ใช่ ครับ
ไปแล้วครับ
สวัสดีปีใหม่นะค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครั
ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
บ